นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoTo FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่กับเกมมาใหม่อีกแล้วนะทุกคนจากผู้ชมคนนี้เขาบอกว่า รีวิวเกม Speed Man รีวิวหน่อยครับอ่านะก็เดี๋ยวมารีวิวกันดีกว่านะ ตอนนี้ผมเพิ่งไปเจอนะไม่ชัวไม่ไม่ชัวร์นะว่าแอปนี้หรือเปล่านะ น่าจะเป็นแอปเดียวนั่นแหละนะทุกคนชื่อ Speed Man นะอ่ะนี่นี่นี่ชื่อ Speed Man ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะ ก่อนอื่นนะครับใครที่จะทำการดาวน์โหลดดูผมรีวิวกันก่อนแล้วกันนะ หลังจากที่เรากันกดเข้ามานะครับที่เราเห็นได้ชัดก็คือแอปนี้อยู่ระหว่างทดลองก่อนเปิดตัวนั่นเองอาจจะจ่ายหรือไม่จ่ายเพื่อนๆก็ได้นะทุกคนจาก พื้นฐานนะทุกคนจากพื้นฐานนะอ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะจากตัวเกมก็น่าเล่นอยู่นะ น่าเล่นอยู่น่าเล่นอยู่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเหรียญบวกมาหนึ่งร้อยเหรียญด้วยนะอ่ะเดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะยังสามารถถอนได้อยู่ไหมนะคนเล่นประมาณ ห้าหมื่น คนนะคนเล่นประมาณ ห้าหมื่น คนนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของเรากันดีกว่านะ แอปนี้นะครับการทดลองใช้ก่อนเปิดตัวช่วงให้คุณได้ทดลองและใช้แอปก่อนเปิดตัวนั่นเองก็คือเป็นการทดลองนั่นเองเดี๋ยวเราอ่านข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนนะทุกคนมีข้อมูลเพิ่มเติมไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมี การรองรับแอปไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาดูก่อนนะยังไม่มีอะไรนะทุกคนอ่ะก็เป็นเกมที่ทดลองก่อนเปิดตัวนั่นเองกดคลิกติดตั้งไปได้เลยนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าเราจะสามารถ หาเงินจากแอปนี้ได้ไหมนะทุกคนจากผู้ชมคนนี้นะครับที่ได้บอกว่าเกมมาใหม่ Speed Man รีวิวหน่อยนะอ่าเดี๋ยวมาดูหน่อยนะว่าจะสามารถ หาคะแนนจากแอปนี้แล้วก็ถอนมาได้ไหมผมไม่รู้ว่ายัง ไม่รู้ไม่รู้ว่าสามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet หรือแอปอื่นๆได้ไหมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ กดคลิกเล่นไปได้เลยอ่าที่เราเห็นได้ชัดอ่ะเด้งมาแล้วนะทุกคนอ่าเด้งมาแล้วนะทุกคนก็จะเป็นการสมัครผ่าน Facebook แล้วก็ Google นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะสมัครผ่านตัวไหนผมเลือกเป็น Google แล้วกันนะผมไม่รู้ว่าจะ ชัวร์ไหมอ่ะ Google ไปก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่เด้งมาทุกคนอ่าเด้งมาแล้วนะทุกคนสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวเกมเฮ้ยน่าเล่นอยู่นะอ่าตัวเกมน่าเล่นอยู่นะสังเกตดูนะก็จะเป็นตัวที่เป็นเหรียญอ่าตัวที่เป็นธนบัตรตัวที่เป็นธนบัตรแล้วก็ตัวที่เป็นเหรียญเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับเดี๋ยวลองลองเล่นสักหนึ่งตาหน่อยแล้วกันนะ ทำไงทุกคนอ่าหาหาหาสีสี สีที่เหมือนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุมยากจังทุกคน อ่าเราหาสีที่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวมาดูฟึบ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 อ่ะสีเหลืองสีเหลืองชุบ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  ได้ไหมเฮ้ยโอเคอยู่เอาผ่านผ่านผ่านไหมผ่านไหมหนึ่งดาวแล้ว นี่เอ้ยทำอะไรกันวะ ชกหรือเปล่าอ่า รัวๆรัวๆทุกคนกดคลิกรัวๆเฮ้ย อ่าแล้วทุกคน ชนะเฉยเลยมาแล้วทุกคน ก็จะเป็นการคูณหรือเปล่าอ่ะกดคลิกรับไปก่อนนะ กดคลิกรับไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้มาหกบาทแล้วเฮ้ยทุกคน เพิ่งเล่นเองทุกคนเพิ่งเล่นเองเราได้มาหกบาทแล้วนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าแต่ละเมนูนี่มันสามารถคลิกอะไรได้บ้างนะครับแต่ละเมนูนะสังเกตดูตรงนี้นะครับสังเกตดูมีการเชิญด้วยนะทุกคนมีการเชิญด้วยนะสังเกตดูตรงนี้นะครับมีการใส่ ไอ ดี นะทุกคนอ่ะมีการใส่ ไอ ดี ด้วยถ้าเรากรอก ไอ ดี ตรงนี้เข้าไปนะทุกคนตรงนี้เข้าไปนะเราจะได้เพิ่มอีกสามสิบบาทเฮ้ย ต้องมารอดูนะเดี๋ยวผมจะกรอกลองดู อี พี หน้านะทุกคนเดี๋ยวผมมากรอกลองดูแล้วกันนะว่ามันจะได้จริงไหมนะทุกคนอยู่ที่สามสิบบาทนะก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูตัวเหรียญของเรากันดีกว่าตัวที่เป็นธนบัตรนะอ่ะกดคลิกที่ธนบัตรได้เลยนะ จะเป็นการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet อ่ะสังเกตดูตรงนี้นะก็จะเป็นการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet แล้วก็ PayPal นะต่อมา การถอนของเราจะเป็นขั้นต่ำอยู่ที่สามร้อยสามสิบบาทแปดร้อยสี่สิบบาทแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย บาทตรงนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอะไรไหมนะครับใครที่จะทำการเล่นนะผมว่ามันต้องมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอะไรแน่เลยนะ ต่อมาจะเป็นตัวเหรียญอ่ะนี่นี่นี่จะเป็นตัวเหรียญตัวที่เป็นตัวที่เป็นตรงนี้นะอ่ะนี่ตัวที่เป็นตรงนี้นะก็จะเป็นเหรียญนั่นเองอัตราการแลกเปลี่ยนจะอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งหมื่นเหรียญนะครับหรือ สิบเค นั่นเองนะครับจะเท่ากับสิบบาทแสดงว่าถ้าเพื่อนๆอยากถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ของเรานะจะต้องทำการสะสมให้ครบ หนึ่งหมื่น เหรียญซะก่อนนะครับครบ หนึ่งหมื่น เหรียญซะก่อนนะถึงจะสามารถถอนได้อยู่ที่สิบบาทนั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะเป็นแอปทดลองก่อนเปิดตัวเป็นแอปทดลองก่อนเปิดตัวนะผมไม่รู้ว่ามันจะยังสามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้อยู่ไหมนะผมไม่ชัวร์นะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสีทองสีทอง สีเหลืองดิเออสีเหลือง นี่ตอนนี้ผมจะชนะหรือเปล่าทุกคน คลิกรัวๆได้เลยเฮ้ย ตัวเท่ากันอยู่นะทุกคนอ่ารัวๆรัวๆรัวๆไปเลย กระเด็นไปดีเอาคูณ หนึ่งจุดแปด เฉยเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราดูวิดีโอนี่เราจะได้เพชรเพิ่มนะทุกคนอ่ะแต่เราไม่ดูแล้วกันเอาเรากดคลิกรับทั่วไปนะก็จะได้ครั้งละหกบาทนะทุกคนเฮ้ยนี่เราผ่านด่านหนึ่งครั้งเองนะทุกคนเราได้มาอยู่ที่หกบาทแล้วโคตรคุ้มเลยนะทุกคนถือว่าคุ้มนะถ้าถอนได้จริงๆอ่ะทุกคนถือว่าถอนได้จริงๆถือว่าคุ้มอยู่นะต่อมานะทุกคนเหรียญเราหาได้จากไหนนะทุกคนเรา เล่นผ่านด่านที่สามแล้วนะทุกคนเหรียญของเรามันยังไม่เด้งขึ้นมาเลยนะจะมีกระปุกออมสินอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาก่อนอันนี้นี่กระปุกออมสินตรงนี้นะก็ จะเป็นการรับหรือเปล่าทำลายรถถังแบบ Active นะทุกคน Active นะก็จะได้รับอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญหนึ่งร้อยเหรียญแต่ตัวที่เราจะมาดูสำคัญที่สุดก็คือตัวด้านล่างนั่นแหละนะนี่นี่นี่พวกตัวด้านล่างตรงนี้นะจะเป็นเมนูทำภารกิจหรือเปล่านะต้องมารอดูนะอ่ะตัวแรกกันดีกว่าจะเป็นการเชิญเพื่อนๆสามารถหาได้จากการเชิญตรงนี้นะอันนี้นี่นี่หาได้จากการเชิญตรงนี้นะครับสำหรับใครที่อยากหาเหรียญเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่เพื่อนๆจะสามารถหาเหรียญได้กดคลิกแชร์เลยนี่ตรงนี้ก็สามารถแชร์ให้เพื่อนของคุณได้ต่อมานะครับก็จะเป็นรูปแบบของงานอ่ะตรงนี้นะครับจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับจะมีเงื่อนไขตรงนี้อยู่นี่นี่นี่จะมีเงื่อนไขตรงนี้อยู่นะเพื่อจะได้รับเหรียญออกมาเฮ้ยถือว่าโอเคอยู่นะได้ครั้งละ หนึ่งพัน เหรียญ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญโอ้โหยังเยอะนะถ้าเราทำภารกิจให้ครบหนึ่งร้อยครั้งได้นะทุกคนหนึ่งร้อยภารกิจได้นะทุกคนได้สะสมคะแนนครบหนึ่งร้อยนี่ถือว่าโอเคนะได้มาประมาณ เท่าไหร่อะทุกคนประมาณ ห้าพัน กว่าเหรียญนะทุกคนถือว่าโอเคอยู่นะถือว่าคุ้มเลยแหละนะต่อมาจะเป็นกิจกรรมสะสมอ่าน่าจะเป็นกิจกรรมสะสมรูปหัวใจหรือเปล่านะทุกคนอ่ะก็จะเป็นการปลดล็อกไปเรื่อยๆนั่นเองนะกิจกรรมสะสมเอ่อตรงนี้นะครับเพื่อให้สมบูรณ์นะทุกคนเราน่าจะต้องทำการเล่นหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนจะเป็นภารกิจต่างๆที่เราจะต้องทำการสะสมนั่นเองนะก็ถือว่าโอเคนะตัวเกมถือว่าโอเคเลยนะครับอ่ะเราลองเล่นลองดูกันดีกว่านะ ทยอยเล่นไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เฮ้ยตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะทุกคน นี่มาดูมาดูมาดูเราจะชนะ เอ้ยชนะเออเราจะชนะไหม ตอนนี้ชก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 ไปก่อนอ่า ถือว่าโอเคนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมามาแล้ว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 ตัวนี้ก็จะเป็นธนบัตรที่เราสามารถบวกเพิ่มได้นะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีการสุ่มด้วยอะทุกคนเฮ้ยมีการสุ่มกุญแจด้วยนะอ่ะ กี่เหรียญสองร้อยเหรียญมันอยู่ตรงไหน มาดูวิดีโออีกทุกคน ดูวิดีโออีกนะทุกคนอ่าดูวิดีโออีกเพื่อจะทำการรับอีกสาม สาม กุญแจนะทุกคนสามดอกนะทุกคนเพื่อจะทำการรับนั่นเองเราลงทุนได้หมดนั่นแหละนะ น่าสนใจอยู่นะแอปนี้นะทุกคนมีให้ลุ้นเยอะนะ อ่าเราได้บวกเพิ่มอีกสามดอก หนึ่งพัน เหรียญเฮ้ยมาเร็วทุกคน หนึ่งพัน เหรียญ มีอีกไหมมีอีกไหม อ่าได้แค่นี้เฮ้ยทุกคนถือว่าโอเคนะเล่นครั้งเดียวเอง บวกเพิ่มมันเท่าไหร่วะทุกคน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเหรียญของเราไม่บวกเพิ่มขึ้นมาเลยวะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา <laughs> เอาทำไมเหรียญไม่บวกเพิ่มขึ้นมาวะ เล่นลิ้นกับเราหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย อ่ะละเริ่มงงแล้วทุกคน หรือเอาไว้อัพวะ ปกติแล้วมันจะมันจะได้นะมันจะได้นะ หรือเอาไว้อัพอ่ะทุกคน เพชรนี่น่าจะเอาไว้อัพนะ เดี๋ยวทำไมเหรียญของเราไม่โผล่ขึ้นมาเลยอ่ะทุกคนเมื่อกี้ ทำไมเหรียญของเราไม่โผล่ขึ้นมาเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสามารถใช้เพชรแลกได้ด้วยเฮ้ยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลังจาก สามารถเพชรเป็นเหรียญทองได้ก็คือหลังจากทักษะความแข็งแกร่งของขาได้ อัปเกรดเป็นห้าสิบแล้วก็สามารถแลกเพชรเป็นเหรียญทองได้เฮ้ยทุกคน เฮ้ยถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะแต่เพชรไม่พอแล้วว่ะทุกคน แต่ <laughs> เพชรไม่พอแล้วอ่ะไม่เป็นไรนะทุกคนเราจะเล่นต่อแล้วกันเจอกัน อี พี หน้าเดี๋ยวมาอัปเดตให้นะทุกคนเดี๋ยวมาอัปเดตให้นะถือว่าโอเคเลยแหละนะสำหรับการหาเหรียญของเรานะเราสามารถใช้ เหรียญนะทุกคนอ่าใช้เพชรนี่แลกเหรียญได้นะทุกคนถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะเดี๋ยวผม ทยอยเล่นแล้วก็อัปเดตให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะว่าแอป Speed Man Speed Man นี่ยังสามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้ไหมใครที่เล่นก่อนผมเม้นใต้ล่างคลิปหน่อยแล้วกันนะทุกคนว่า เหรียญของเพื่อนๆที่ได้ทำการสะสมไปสามารถถอนได้จริงไหมเม้นใต้ล่างคลิปหน่อยแล้วกันเจอกันคลิปหน้า อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ